ในห้องเล็กๆนั้นมีเพียงแท่นบูชาเก่าแก่ที่ปกคลุมด้วยฝุ่น แต่สิ่งที่ทำให้พิมพ์ดาวต้องตกใจคือมีร่างคนนอนอยู่บนแท่นบูชา เธอตกใจจนเกือบทำไฟฉายหลุดมือ แต่เมื่อเธอสังเกตดีๆจึงพบว่ามันเป็นเพียงหุ่นปั้นดินเผาที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างประณีต หุ่นปั้นดินเผานี้สวมจีวรคล้ายพระสงฆ์และมีใบหน้าที่ดูคล้ายพระอาจารย์บัว พิมพ์ดาวรู้สึกว่ามันแปลกเกินไป เธอจึงถ่ายภาพและเก็บหลักฐานทุกอย่างไว้ ก่อนจะออกจากห้องนั้นด้วยความรู้สึกหวาดระแวง วันถัดมาพิมพ์ดาวกำลังขับรถกลับไปที่โรงพักเพื่อส่งหลักฐานที่เธอได้มาจากห้องใต้ดิน ขณะที่เธอขับรถไปตามถนนเล็กๆที่แคบและคดเคี้ยว ทันใดนั้นเอง รถกระบะคันหนึ่งก็พุ่งเข้ามาด้วยความ